ครับ นี่ก็มาเจอเจอปัญหานะครับของการถอดสวิงอาร์มของ Z พัน
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วเลยนะเนี่ยเราจะ อ่า ต่อไปเรามาดูปัญหาของการใส่สวิงอาร์ม แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับใส่กับ Z พัน นะครับ ก็คือเราต้องมาปาดตรงนี้หานะครับเนี่ยปาดตรงไป ให้ต่ำที่สุดนะครับเพราะว่าต้องให้มันกินมาทางซ้ายไอ้กินมาทางขวานะครับเวลาใส่ ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับบ่าตรงนี้ สารตัวนี้มันมันขึ้นมาเยอะไปต้องต้องปาดหลบนะครับเพราะว่ามันไปกินกับแข้งเครื่อง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ที่สองนะก็คือมาปาดหูนี่แล้วก็ปาดตรงนี้หลบแข้งเครื่องนะครับเห็นเห็นไหมเห็นมีรอยไหมครับที่ใส่ ที่ใส่ตอนแรกนะเห็นไหมครับมีรอยหน่อยใช่ไหมครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นรอยอยู่เนี่ยครับนี่ ที่ไปลองใส่ครั้งแรก เราต้องมาปาดออกนะครับอันนี้ก็ต้องมาปาดออก ครับ ก็มาดูนะว่าไอ ตัวอาร์มอะครับฝั่งขวาเนี่ยผมปาดขนาดไหนเนี่ยจริงๆมันจะมี ตัวแหวนล็อกกันลูกปืนออกมานะแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ย มันก็เป็น double lock นะเพราะมันอยู่ในอาร์มจริงๆมันก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ว่าเราต้องเราต้องปาดนะเพราะว่าเราจะต้องเยื้องซ้ายมาทางไอ้เยื้องอาร์มมาทางขวาไงไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะ อันนี้ก็ให้ดูว่าเนี่ยปาดเต็มเหนียวเลยได้ขนาดนี้แต่ถ้าปาดมากกว่านี้จะต้อง กินเบ้าลูกปืนแล้วแหละอาจจะต้องเปลี่ยนเบ้าลูกปืนแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่มั้ง แต่เดี๋ยวจะขอลองดูก่อนว่า ทำแบบนี้แล้วมันใส่ได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยอาจจะต้อง มา เอาลูกปืนออกนะแล้วก็ ทั้งหาวิธีใหม่อะ ที่จะต้องเยื้องตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าหลายคนคิดว่าอาร์ม อาร์ม แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ยมัน มันใส่แล้วมันพอดีนะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันพอดี แต่ว่าไอ้เหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมที่มันหายไปเนี่ยครับที่ผมปาดทิ้งไปเนี่ย มันจะมันจะทำให้ล้อเนี่ยมันมาทางซ้ายมือนะครับเนี่ย มาทางซ้ายมือแล้วเวลามันใส่ล้อเห็นเห็นสวิงอาร์มไหมครับถ้าถึงตรงกลางเนี่ยคือกลางตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ฉะนั้นมันก็จะไม่ตรงกันเห็นไหม เนี่ย อาจจะเทียบถ้าเทียบ arm ถ้าเทียบ arm ของ ZX สิบ กับ Z พัน นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย คนละคนละคนละตำแหน่งกันนะครับเนี่ย ก็ ตอนนี้นะหลังจากที่ ใส่ swing arm ไปแล้ว เมื่อกี้ภาพแรกที่เห็นน่ะก็คือ โช้คตัวนี้นะครับก็จะเบียดกับ swing arm นี่เลยนะครับแต่เมื่อกี้ผมลอง ที่บอกว่าบ่าไอ้ปาดบ่าถึง ถึงบ่าของลูกปืนนะเอาแหวน grip lock ออก สิ่งที่สิ่งที่ผมได้มาก็คือเนี่ยช่องว่าง ช่องว่างตัวนี้เดี๋ยวทำบูทเอานะครับแล้วก็ ตอนนี้โอเคแล้วเกี่ยวกับไอ้โช้คเนี่ยเห็นนะแนวมันตรงขึ้น เห็นไหมครับแนวตรงขึ้นแล้วก็ swing arm ที่เราปาดไปเนี่ย มันก็ ไม่ติดแล้วนะครับไม่ติดแล้ว อันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เห็นนะเห็นเห็นตรงกระเดื่องไหมครับตรงแล้วนะค่อนข้างตรงแล้วเนี่ยจริงๆก็ตรงแล้วแหละนะครับเนี่ยตรงแล้ว แต่แค่ที่บอกว่าสันสันของตัวเนี้ยมันไม่หนาเท่ากับ ZX สิบ นะสันไม่หนาเท่า ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทำบูทเอานะครับ อ่า ตอนนี้ ก็ลองดูว่าเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ล้อต่อนะครับเดี๋ยวเราใส่ล้อเดี๋ยวจะเอาล้อมาใส่ให้ดูเลยว่าเป็นไง ตอนนี้ก็ดูระยะล้อก่อนนะครับเดี๋ยวมา เอาล้อ อันนี้ล้อ ZX สิบ เดิมๆนะ ล้อ ZX สิบ เดิมเพราะเราอยากรู้ว่าล้อ ZX สิบ เดิมๆมันจะใส่กับ swing arm ของ ตัว ไอ้ล้อของ Z พัน Z พัน เดิมๆน่ะจะใส่กับ arm ZX สิบ ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ หาอะไหล่ภายในบ้านนะก็ปั๊มนี่ก็ ไม่รู้ว่าตระกูลไหนเอามาเอามาลองใช้ก่อนนะ นี่เอามาลองใช้ก่อน ดิสเดิร์อะไรพวกนี้ก็ ลองทับทาบใส่ๆก่อนนะครับตอนนี้ ไอ้ stopper นี่ก็ยังต้องไปหานะ ไอ้พวกนี้ก็ยังต้องไปหาอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็คือใส่ลองใส่ลองเฉยๆก่อน ครับ คาวายังไงมันก็คาวาครับถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ ขาแต่งครับผมหาขาแต่งนะครับ ทรงมัน ทรงมันก็พอจะได้แล้วนะเพราะตอนนี้ผมก็เออ พอได้แล้วล่ะ แต่ว่าที่จะบอกที่จะบอกกับเพื่อนก็คือ การใส่ swing arm มันไม่ได้จบที่การใส่ไงมันต้องใส่ล้อให้ด้วย ตอนแรกผมก็ฟังช่างมาเยอะนะเขาก็พูดอยู่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะต้องเอาล้อมาตั้ง ก็ผมก็ถึงบางอ้อตอนที่ผมทำไอ้คันนี้แหละเพราะว่า swing arm มันเยื้อง มันเยื้องไม่เหมือนกันนะครับ swing arm มันเยื้องไม่เหมือนกัน อืม เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องบูทนะดู ดูก็ดูทรงเฉยๆไอ้บูทมันทำง่ายอยู่แล้ว อืมนี่ นี่ก็มาดูล้อนะครับนี่โอเคไหมดู นะครับนี่ ดูล้อเนี่ยมันเข้ามากกว่าเดิมนะเนี่ยดูเลยนะ เห็นไหม เนี่ยครับ ล้อเนี่ยมันจะ ผมว่ามัน แทบจะตรงแล้วแหละเนี่ยแทบจะตรงแล้วแหละแทบจะปาดก็คือ ก็มาเล่นขาปั๊มเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยมาเล่นขาปั๊มเอา นะครับ ถ้าอยากจะตรงรุ่น ก็เอาไอ้หูห้อยล่างของมันนะครับเอามาทำแล้วก็ มาทำมามาเชื่อม stopper เอานะก็เอาตัวนี้มาทำ เนี่ยตัวเนี้ย อันเนี้ย นะครับอันนี้มาใส่แล้วก็ หาทำ stopper เอาเพราะว่าของมันเป็น แกนแกนยึดอย่างนี้นะเนี่ยแกนยึดเห็นไหมแกนยึดอย่างนี้ป่ะ เนี่ย อืมในของเดิม ครับ นี้ ดูทรงแล้วเนี่ยเวลาตั้งก็ รถก็จะขึ้นขึ้นอีกหน่อยหนึ่งก็คือขึ้นประมาณนี้ นี่ นี่เห็นไหมครับนี่ นะครับ เขาจะแก้ก็แก้สามเหลี่ยม แต่ผมว่าสามเหลี่ยมแทบจะ ก็คงก็คงต้องแก้เพราะมันติดตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยมันจะมาติดตรงนี้เห็นไหมสามเหลี่ยมมันมาติดตรงนี้ แต่ว่าเราแก้สามเหลี่ยมมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะว่ามันธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เนี่ย รถ รถทรงนี้ตั้งก็ผมว่าล้อมันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะนี่เดี๋ยวผมจะลอง ลองลอยให้ดู เนี่ย ตัวล้อมันน่าจะอยู่ประมาณนี้เวลารถลงพื้นนะ ครับเนี่ยอาจจะเตี้ยกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเล่นสามเหลี่ยมนี้เอา ไม่มีอะไรยากเกินเราแล้วก็มีตรงนี้อันนึงที่ต้องแก้นี่นะครับนี่ ตรงนี้มันจะติดเนี่ยตรงนี้มันจะติดเพราะว่า มันจะมี เนี่ย ชุด เอ บี เอส มาเห็นไหมชุด เอ บี เอส เนี่ยตัวนี้มันจะติด อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะว่า เวลาเราทำแล้วก็บีบบีบี้หลบไปข้างหลังไปนะครับบีบบีบี้หลบไปข้างหลังได้ โอเค ความเป็นไปได้ สูงมากที่จะใส่ได้นะครับตอนนี้ นี่นะครับเนี่ย ขยับล้อแล้วก็ ดูทรงแล้วก็ชื่นใจขึ้นนะครับ โอเค สรุปว่า แซด เอ็กซ์ สิบ อ่าใส่ อาร์ม แซด เอ็กซ์ สิบ กับ แซด หนึ่งพัน เนี่ย แปลงไม่เยอะนะแต่ว่าแค่รู้ว่าต้องแปลงยังไง นะครับทำสามเหลี่ยมใส่ทำสามเหลี่ยมใส่ใหม่เนี่ยทำใส่ใหม่แน่นอนแล้วก็หาระยะซ้ายขวาของล้อนี่ช่างทำไม่ยาก ส่วนตัวนี้ก็ปาดทิ้งแล้วก็ทำบูทใหม่ลองแหวนเอาอะไรเงี้ยง่ายกว่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ เนี่ย หาประแจดีๆสักตัวนะครับเนี่ย เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบมันจะใส่ปุ๊บคลายออกได้เลยเวลาเราถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็หมุนปุ๊บ ไม่จำเป็นต้องไปตีไอ้นี่นะเนี่ยไม่ต้องไปเนี่ยผมไปตีทีนะผมรู้สึกโง่มาก เนี่ยไม่ต้องใช้นะไม่ต้องตีเพราะคลายปุ๊บมันก็หลุดเลย นะครับเนี่ยออกมาก็ทำได้เลยนะครับ ถามว่า ใส่แล้วเนี่ย รถรถที่ผมตั้งเนี่ยองศาไม่ไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะเพราะผมไม่ได้ยกรถสูงเท่าไหร่ก็ระยะรถเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเนี้ยเพราะว่า Z พัน ตูดมันจะโด่งๆ ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ยังไงก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวงานต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัว Z พัน เนี่ยมาแปลงเป็นอาร์มถักนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ก็ อี พี นี้ก็ น่าจะจบแล้วครับเพราะว่าที่เหลือมันก็แค่แก้บูทแล้วก็ทำสามเหลี่ยมใหม่นะครับเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูอีกทีนะครับตอนที่มันเสร็จแล้ว ไงก็ฝากช่อง CUSTOMIZER'Ed ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้ ทำตามสัญญาครับผม